สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ ประจำปี พ.ศ. 2565 กระผมนายชาติชายใจตรง ประธานสภาเทศบาลเมืองหนองปรือ พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง 3 เขต ขอส่งความสุข ส่งความปรารถนาดี มายังพี่น้องชาวหนองปรือทุกท่านครับ วันสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ ของเราชาวไทย ถือเป็นโอกาสสำคัญที่สมาชิกในครอบครัว ได้กลับมาใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ญาติสนิท มิตรสหายได้กลับมาทำกิจกรรมร่วมกัน ตามวิถีประเพณีของแต่ละท้องถิ่น รวมถึงการสร้างกำลังใจสร้างความสุขให้แก่กัน ซึ่งจะเป็นการช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้สถาบันครอบครัว ชุมชน และสังคมไทยมีความรัก มีความอบอุ่น ความเข้มแข็งและมั่นคง ผมขอให้ทุกท่าน มีความสุข สดชื่น ปลอดภัย ในช่วงวันสงกรานต์ พ.ศ. 2565 ร่วมกันสานต่อประเพณีสงกรานต์แบบไทย ให้อยู่คู่บ้าน อยู่คู่เมืองตลอดไป และขอให้ทุกท่านที่เดินทางกลับภูมิลำเนา เดินทางด้วยความระมัดระวัง ตามมาตรการสงกรานต์สุขใจ ขับขี่ปลอดภัย ห่างไกลโควิด ขณะขับรถต้องสวมหมวกกันน็อก คาดเข็มขัดนิรภัย ไม่ขับรถเร็ว ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือ เพื่อสร้างความปลอดภัยของท่าน และผู้ร่วมเดินทาง ตลอดห้วงสงกรานต์และตลอดไป สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเปิง ต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจอสำราญรื่นเริงร่วมกันเล่นน้ำ